เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านที่น่ารักด้วยละกันนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator นะครับผม วันนี้ครับก็ มีงาน ขนท่อนะครับผมท่อระบายน้ำนะฮะเสียปาล์มรับมาครับผมนี่วันนี้เอาเทรลเลอร์นะครับไปขนนะฮะ นี่ครับเป็นเทรลเลอร์ฟูโซครับนี่ออกงานคู่เลยครับแฝดคนละฝานะครับ รุ่นเดียวกันแต่ว่าแต่งคนละสไตล์ครับนี่ของเราก็จะขับคันนี้นะทุกคนนะคันที่มีบังฝุ่นด้านหน้านะครับ นี่เลยนะฮะโอ้โหอย่างเท่ครับนี่แต่ละคันคันนี้ก็จะมาแนวสีฟ้าตัดขาวนะฮะคันนี้ก็จะขึ้นสนิมหน่อยนะทุกคนนะ <laughs> ของเราก็จะสีมันก็จะใหม่หน่อยนะฮะโอเคประมาณนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปขึ้นท่อเนาะปาล์มอ่ะไปกันเลยดีกว่าครับ ไปเลยครับ เบอร์หนึ่งไปเลยครับเบอร์หนึ่ง อยู่ที่บ้านหลังเดิมนะครับบ้านหลังเดิม บ้านนี้คือแบบว่าเปิดมาแต่ละคลิป
เพิ่ม เพิ่มเติมคือย้ายที่ได้
<laughs> ไม่ใช่เปิดมาแต่ละคลิปนี่บ้านอาจจะไม่ได้อยู่ที่เดิมนะทุกคน ย้ายไปเรื่อยครับย้ายไปแบบตามสถานการณ์อะไรอย่างนี้
ย้ายประเทศด้วยนะ
<laughs> ย้ายแมปไงย้ายประเทศ มาครับ เทรลเลอร์คันนี้ ซื้อมา <laughs> ตั้งแต่ซื้อมานี่ยังไม่ได้เคยขนแมคโครเลยนะครับคันนี้นะขนแต่พวกท่อพวกพาเลทอะไรอย่างเงี้ย ใช้งานผิดประเภทหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้เนี่ยท่อ แล้วเราจะเรียงไปยังไงดีวะเนี่ย เรียงยังไงเนี่ยปั๊ม
ไม่รู้ครับ ผมว่าน่าจะเอา
เก็บ
แนวขวาง
ไฟท้ายก่อน
ดีกว่า
อะไรนะ
แนวขวาง
โอ้โหเจอแบบท่อแบบนี้ไปไม่เป็นเลยว่ะ
<laughs>
เดี๋ยวดูเสียปาล์มเขาจะเรียงยังไง
เออ แนวขวางก็ไปเกินตัวรถไปอีก <laughs> ไม่เป็นไรอะเกินตัวรถก็ได้
แนวขวางเหรอ แล้วถ้าแนวยาวล่ะแนวยาวได้ไหมนี่แนวยาวไปได้น้อยอ่ะ กิ้งด้วยนะแนวยาวแต่ว่าไปได้น้อยมาก
แนวขวางดีกว่าผม
ไปแนวนี่แหละ แนวไหนก็แนวนั่นแหละ โอ้ตายแล้ว งานแบบนี้ เสียปาล์มพามาวิ่งงานอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวรัดเชือกไปก่อนรัดเชือกก่อน รัดเชือกรัดเชือก เชือกไม่มีให้รัดด้วย เอ้ยนี่ เดี๋ยวรัดเชือกไว้ก่อน อันนี้อันต่อไปครับเราต้องเรียงแบบสลับกันหรือเปล่า สลับด้านไม่สลับก็ได้ปะขึ้นแม่งเลย เอาเลยครับป๊าบนี่ เอียงวะอันไหนเอียงวะ ตาเอียงหรือว่าแบบเรียงเอียงนี่
ใช่ เพราะว่าไอ้ท่อมันไม่เท่ากันสองข้าง
ใช่ โอเค แล้วก็เดี๋ยวรัดเอ้ยไม่ใช่รัดดิเอาวางด้านบนนะครับ วางด้านบนอันด้านบนนี้เราต้องเอาแบบด้านเล็กนะครับขึ้นก่อน นี่แบบนี้ โอเคสวย ต้องเอาด้านนี้ขึ้นก่อน
ต่อเลยต่อเลย เห็นไหม
นะ
ต่อเลยอะ
ท่อระบายน้ำครับ เอางงกันดิ เงียบกิ๊บเลยอ่ะ เอ้ยอันนี้จะเรียงไปยังไงวะ
ฮะ
<coughs> ทำไมเราไม่เอารถพ่วงหรือว่ารถหางรถเบียดมาอะไรเงี้ย แล้วท่อแม่งเหลืออย่างเยอะเลย ของเสียปาล์มน่าจะใส่ได้เยอะกว่าของเรานะของเราใส่ได้3อัน <laughs> ใส่ได้ 3 อันครับ
ไม่คุ้มค่าเที่ยวแล้ว
เฮ้ยคุ้มดินี่ไง เห็นไหม เดี๋ยวเรียงให้ดูเดี๋ยวเรียงให้ดู
แต่ผมรับจบเองไหมเหลือ
ได้
ผมได้อีก สี่ท่อนกัน
มันกิ้งไปกิ้งมาอยู่นี่
นี่อีกสาม
เดี๋ยวดิ โอเคกิ้งไปกิ้งมาอยู่ <laughs> รัดไว้หน่อย ประมาณนี้
เหลืออีกกี่อันอ่ะ
<laughs> ได้อยู่อันนึงได้อยู่2อันอันหนึ่ง2อันนี่แหละ
โอเค เอาไปหมดเลยไหม
หมดเลยไม่ได้อยู่
ได้ได้นะ
นี่
ว่าแต่จะ
ลน
อ้างถึงหรือเปล่า
นี่ไง โอเคอันนี้เราวางแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ มันจะหล่นไหมวะอันนี้
หมดไหมครับ
ไปเดินกำลังเรียงอยู่ <coughs> อ้าวปลดเชือกไม่ได้ป่ะปาล์ม
กดแอลขึ้นรถอะ
ได้อยู่ มันจับท่อไม่ได้นี่
มันต้องขึ้นมากด
ได้แล้ว
L บนรถใหม่
ได้แล้ว
ได้ไหม
โอเคอีกอันนึงอีกอันนึง เดี๋ยว
สี่เจ็ด
อันนี้เราเอาไปส่งที่ไหนเนี่ย
คนได้ 9ท่อนนะ
ได้ 6เว้ย
ที่หน้างานครับ เขาทำสะพานอยู่
ได้6
และ9ครับ9หรือเปล่า เฮ้ย1 2 3 4 5
ปึ๊บโอเคไป ผมไปแบบนี้แหละอะ
ไปครับผม
แตกก็แตกก็ไม่รู้แหละอะไปเลย โอ้อะไรวะน่ะ <laughs> เออไปปาล์มไปได้เท่าไหร่วะ9เหรอ โอ้ใส่ได้เยอะว่ะใส่แบบนั้น
กระจกมอง แต่ไปลำบากทางนิดหน่อยนะไปข้างหลังอะ
เอ้ยค้างอีกแล้ว
ทางไหนวะ ทำไมมันชอบค้างคลิ้ปสองวะ
แล ว อีกแล้วเหรอ
ค้างอะไรวะ อีกแล้ว
เอ้าค้าง ไปทางไหนนี่
สักครู่ไม่รู้มันค้างเลย
ลงรถก่อนแล้วกันนะ ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
ไป
หายยังวะ
ไม่หายเป็นไงวะ
โอ้โคตรเซ็งเลย
เติม เติมน้ำมันก่อนมามา
<laughs> คิดอะไรไม่ออกเลยเติมน้ำมันอย่างเดียวเอ้ยไปตู้หน้าไปตู้หน้าเดี๋ยวพี่เอาตู้นี้เอ้ยไม่ใช่มันท่อเอ้ยไม่ใช่ไอ้ถังมันอยู่คนละฝั่งนี่หว่า
<laughs>
คิดอะไรไม่ออกบอกเติมน้ำมันไว้ก่อนนะ เออ ให้มันได้อย่างนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวตั้งสติแล้วเดินทางต่อไป
ไปครับ <laughs> พักรถพักรถ <laughs>
<laughs>
เหมือนจะเบามากเลยนะท่อเนี่ย
เอ้ยปาล์มไปถึงอย่าเพิ่งเอาลงนะ
ครับผม
แซดอย่างเดียวครับโอ้โทษทีครับรถพี่มันแรง เออมันเอาอ่ะมันเอาอ่ะเดี๋ยวไหนนี่
ลงเลย เลี้ยวขวาก็ได้พี่ไหมไปสุดซอยเลี้ยวขวาก็ได้ ซอยนี้หรือเปล่าวะ เรียกซอยนี้เลยพี่ไหมเลี้ยวขวา ไฟท้ายก็ไม่มีนะ
ไม่ได้ใส่มาไง จริงมันมีอยู่นะ
วิ่งกับผิดเลนด้วยนะ
เนี่ยไป
วิ่งผิดเลนมีไหม เลนซ้ายเลนซ้าย เลี้ยวซ้ายครับผม
ไปทางไหนต่อ
เลี้ยวซ้าย
ไปซ้าย
จะตรงขึ้นไปก็ได้นะถ้าไปได้
สรุปไปได้หรือไม่ได้เนี่ย
ถ้าไปได้อะไปเลย <laughs> เลี้ยวซ้าย
กลับรถใช่ไหม
ใช่
โอ้โหเขาทำแบบปลูกต้นไม้อยู่กลางถนนเลย ไอเดียดีแฮะ มีไฟเลี้ยวอยู่นะสังเกตเอามองเอา
ทำเหมือนไม่หนักเลยอะท่อ <laughs>
ใช่ครับมันไม่หนัก ไปทางไหนต่อครับ
เลี้ยวซ้าย
ตรงใช่ไหม จะยัง เกือบไปแล้ว <coughs> วันนี้ไปไกลไหมเนี่ย
ไม่ไกลไม่ไกล เลี้ยวซ้าย
เกือบไปละ ตรงแมคโครจอดอยู่แน่เลย ใช่ไหม
ใช่
นี่ เชดมาแล้วมาแล้ว เอ๊ะเดี๋ยว อย่าเพิ่งเอาลงนะ
ครับ
โอ้สวยเลยว่ะตรงนี้ว่ะหน้ามาขุดดินไว้ ปาล์ม
ฮะ
หน้ามาขุดดินตรงนี้อ่ะ
ตรงไหนอะ
สวยเลย เนี่ยตรงเนี้ย เอาดินใส่แล้วก็ขุดเนี่ยสวยเลยนี่ เสียงรถอย่างชอบเลยคันนี้
อ่ะเดี๋ยวแรกผม
อ่ะเสร็จแล้วครับผม นี่ท่อครับเอามาส่งตรงนี้นะ น่าจะใส่ตรงนี้หรือเปล่า
ใช่ครับ
นะครับ อ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมกับเสี่ยปาล์มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ